ตามมาตามมาตาม
ออมได้ปะ หลังนี้หลังนี้
สวัสดีครับ
เก็บของไว้ตรงไหนบ้างดูดิ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อการนามสกุล
ไอ้กุญแจมือมา
รู้ตัวปะเนี่ยมีหมายจับ
รู้ครับ
หนีไปกี่ปีแล้วมึง
ไฟหลังของอยู่ไหน รถ ของอยู่ไหน ขี้เกียจรื้อไหน ในนี้นะ อะไรอ่ะ เนี่ยนะ
เอามาเม็ดเท่าไหร่
นี่นี่อะไรตัวเล็ก หมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ นะ สิบเก้าพฤษภาคม ปีห้าเจ็ด นะนี้ชื่อเองไหม ใช่ไหม นะ ทำความผิดฐาน มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย และมีเหตุอันควรเชื่อว่าจะหลบหนี นะ มีสิทธิ์ให้การไม่ให้การก็ได้ นะถ้อยคำหลังจากนี้จะถูกใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาล สิทธิ์แจ้งให้ญาติทราบแต่ญาติเองรู้อยู่แล้วนะ สน.ที่เองจะถูกพาไปวัดพญาไกรนะ หนีมากี่ปี
ไม่รู้
หนีหนีมากี่ปี
ไม่รู้เนี่ยแต่เนี่ยอันนี้แหละ
เพิ่งเพิ่งกลับมาอยู่บ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
สิบกว่าปีสิบเอ็ดปีอ่ะ
ไม่รู้
แล้วตำรวจตำรวจมากี่ครั้งไม่เจอทำไง ไปแอบไหนตำรวจมาทุกครั้งไม่เจอเลย มุดออกทางไหน
ไม่ได้มุดเลยครับ โอ้ผมเพิ่งไม่ให้เพิ่งมา
เล้งอยู่ไหนเล้ง
เฮ้ย อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยสวนมาเฉยเลย